โอเคครับท่านผู้ชมโดนแล้วครับ วันนี้เปิดกล้องไม่ทัน โอ้โห ครับ วิ่งแล้วนะ ส่งยาวๆครับ วัดเลยแล้วกัน ครับสวัสดีเพื่อนๆสาย ตกสายนะครับ โอเคอันนี้ก็มาหาปลาช่อนคลองอีกเหมือนเดิมนะฮะ เพราะที่อื่นไปไม่ได้ จะตกหมึกก็ พายุเข้า จะเป็นลม โอเค ก็อยู่กับชุดเดิมเลยนะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เลยเลยนะ เหมือนเดิม อะไรว่าคาซูล่า ใช้ อาร์ ร้อย เอช แอล นะครับรอบ หกจุดสาม คัน เอ็ม โปรมา สปีด เอส วี เอ้ย ไอ วี ไว้ เวท แปดสิบหก โอเค เหยื่อ ปลายาอิโต้ตะกั่ว สองจุดห้า กรัม ปลาเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวไปดูกันไม้แรก เอามุมนี้ก่อนเลย ปลาอย่างอีโต้ มีตัวน้ำนูนแน่นอน เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวย้ายหมายกันฮะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวจะจอดรถรถไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เดิน ตีเรื่อยๆครับ เดินหาไปเรื่อยๆ มันจะละเอียดกว่าการขี่รถ โอเค เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวเดินย้อนลงมา ทางโน้นครับ ไปทางสนามกีฬานู้นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจอหรือเปล่า โอเคครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ ตัวนี้เปิดกล้องไม่ทัน โอ้โห โอ้โห เต็มคอครับผม แบบนี้หลุดยาก ตัวนี้เปิดกล้องไม่ทันครับ เออ เรียบร้อยครับบาง บายางบางทำงานครับ ตัวนี้เหยื่อตกครับ เหยื่อตกแล้วกัดเลยครับตัวนี้ จะพาเข้าเข้าข้างทางตรงนี้ ข้างตลิ่ง ตัวนี้ไซส์ประมาณสี่ สี่ขีดได้นะ สี่ห้าขีดนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาปลาขึ้นกันเลย ปลาจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เฮ้ยจ่อ เนี่ยยังเดินได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับผม โดนเข้าให้แล้ว โอ้โห ตัวนี้ โอเค ครับ ก็วันนี้ก็มาต่อนะครับ ซ้ำหมายเดิมนะครับผม พอดีเมื่อวาน เอาตัวนั้นขึ้นแล้วก็ มีงานด่วนเข้ามาพอดีเลยนะครับ วันนี้ก็เลยต้องมาซ้ำอีกครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจออีกป่ะ ดูว่าจะเจออีกไหมนะ ถ้าเสียงลมดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ลมแรงมากวันนี้ โลทางนี้เขาเรียกโรลลิ่งนะครับ ควงเหยื่อแล้วก็ ยิงไปยังจุดหมายนะ โอเคไม่มี ท่านผู้ชมตอนนี้โดนกัดแล้วนะครับ โดนกัดแล้วนะฮะ นิ่งอยู่เลย นี่ครับ วิ่งแล้วนะ วิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว ส่งยาวๆครับผม วัดเลยแล้วกัน โอ้โหครับ เรียบร้อยครับ ไม่ติด โอ้ไซส์สวยด้วยไซส์ประมาณสองสามขีด โอเค เดี๋ยวหากันใหม่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูลองหาตัวต่อไปดูนะครับ จะเจอหรือเปล่า ตัวเมื่อกี้ผมเช็คสายไม่ดีนะ สายหย่อนไปนิดนึง เลยไม่ติดปากมัน